ตอนนี้เรากำลังรอคู่เดทค่ะ เป็นผู้ชาย dark tall handsome นะคะ สูงหล่อเข้ม ดีอยากจะซดไปเรื่อยๆจนหมด
พิเศษตรงเราเราไม่ได้ใช้เราจะมีความหอม
ดีอ่ะ อร่อยเชฟโป๊ดีมาก มันต้องเหมือนอยากบอกอร่อยแบบล้านครั้งอ่ะ
คือแบบ
ดีมากมากมากไม่ได้อวยเลยค่ะ
แต่เนี้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเสียงดังไม่ได้ นี่ก็คือช่อง Took To Go นะคะ วันนี้จะพามากินข้าวแช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Marriott Marquis นะคะ สุขุมวิท ยี่สิบสอง มีคนบอกมานะคะว่าข้าวแช่ที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆสำหรับสาวกข้าวแช่นะคะ แล้วก็มีคนที่บอกว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยชอบข้าวแช่เลย ก็มาหลงรักข้าวแช่เป็นที่แรกนะคะ โอ้โห ต้องตามมากินเลยค่ะ อยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้มีนัดกับผู้คนด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ตุ๊กมีคู่เดทเป็นใครบ้างนะคะ ก็จะมากินคนเดียวก็กระไรอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอคู่เดทค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ คู่เดทตุ๊กเป็นใคร ดูจาก ทรงวันนี้แล้วควรจะกินข้าวกับใครคะ จะมาไหมเนี่ยคู่เดทตุ๊กแบบเป็นผู้ชาย dark tall handsome นะคะ สูงหล่อเข้ม หน้าก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละค่ะอุ้ยหน้าคล้ายกันขนาดนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อคู่นะคะ แต่เราต้องมาลุ้นนะคะ ว่าตกลงวันนี้เขาจะมาหรือไม่มา จะมาไหม <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้อากงเองค่ะ เจ้าเก่าค่ะอากงเพจชื่ออะไรนะคะที่ยังไม่เปิดอะค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ที่เคยพูดไว้อะ
ตามอากงไปกิน
ตามอากงไปกินค่ะ ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ มีชื่อไว้ก่อน ก็พอดีว่าข้าวแช่เนี่ยค่ะ มันต้องกินกับครอบครัวค่ะ เพราะว่าข้าวแช่เนี่ยเป็นเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต่อเนื่องกับวันครอบครัวก็เลยแฮ่ๆคู่เดทก็เลยเป็นอากงค่ะ วันนี้เป็นไงคะ อย่างที่บอกไหมคะ สูง หล่อ เข้ม หน้าเหมือนกันแฮ่ อากง
ครับ
ปกติอากงชอบกินข้าวแช่อยู่แล้วหรือว่ายังไง
ก็ก็กินได้อยู่นะแต่ว่า
อ่า
ได้ยินว่าที่เนี่ยมันอร่อยทีนี้พอดีหน้าร้อนด้วยไงก็เลยอยากจะมาลิ้ม
ใช่เด็ดมาก อืม เห็นไหมคะเป็นคนกินอาหารตามฤดูกาล
มาลองดู
หน้าร้อนก็ต้องกินข้าวแช่
ใช่
เพราะว่าคนที่แนะนำเราเนี่ยเป็นน้องชายตัวดีแท้ๆนะคะแต่ว่าวันนี้เบี้ยว
อ่าใช่ใช่
เพราะว่านางไปต่างจังหวัด
ไม่อยู่
ห้องอาหารอยู่ทางนู้นค่ะ สยามทีรูม เชิญค่ะอากง
ได้เดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำกระโปรงให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ เดี๋ยวโดนด่า
มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วน้ำ
น้ำแตงโมโซดาปลาแห้งนะคะ
โอ้เป็นโซดาปลาแห้งด้วยแต่จะบอกว่าตอนนี้ฤดูกาลเนี้ยแตงโมปลาแห้งมาแรงมากแปลกมากนะของแบบนี้บางทีมีมานานแล้วแต่ว่ามันจะ happening ก็ happening เนาะเชียร์ค่ะ เราดื่มนี้เลยนะคะ โอ้ยเหมือนแตงโมปลาแห้งเลยต้องคนนิดนึงใช่ไหมโอเค อ่าให้ไซรัปอยู่ข้างล่างลองดูสิ
สดชื่น
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะแก้วนี้ก็ชนะเลิศแล้วค่ะสยามทีรูม ปาชอบไหมที่นี่
ใช่ชอบ
ชอบเนาะคือที่นี่เขาก็จะตกแต่งแบบไทยร่วมสมัย
อืมอืม
คือเราจะมากินอาหารไทยเราก็ได้ความรู้สึกดีๆแสงสวยเดี๋ยวป้าเราดูชุดน้องพนักงานนะเขาก็จะตัดแบบจากหม้อห้อมสีน้ำเงินเข้มคือเขาตั้งใจมากอ่ะเพราะส่วนใหญ่บางทีเรากินอาหารในโรงแรมอะก็จะเป็นชุดพนักงานโรงแรมปกติอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นชุดแบบเดี๋ยวรอดูเห็นไหมเห็นไหม ขออนุญาตนะคะชี้ชวนให้คุณพ่อดูชุดสวยมากเลยอันนี้เป็นแบบหม้อห้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยกินอาหารแบบนี้แล้วอยากได้คำแนะนำจากเชฟได้ไหมคะ
ไทยโบราณ
ได้เลยค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเชฟจะมาอธิบายให้ฟัง
ทำไมต้องน้ำลายสอด้วย มาแล้วสวัสดีค่ะ เชฟน้องกอล์ฟนะคะ
ค่ะ
แอบแอบคุ้นเคยกันนิดนึงเพราะว่ามากินอาหารที่นี่อร่อยเดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะนี่คือเชฟหล่อบอกต่อด้วยเชฟน้องกอล์ฟขออนุญาตนะคะเป็นพิเศษอนุญาตให้ถอดแมสโชว์ปกติก็คือเป็นคนที่ชอบมากินข้าวที่นี่มากคือที่นี่ดังทุกห้องเลยเนาะเชฟกอล์ฟก็จะดูแลตรงอาหารไทย
ค่ะ
ซึ่งแบบอร่อยแล้วก็ปานีตมากวันนี้จะมากินอาหารไทยโดยตรงเพราะว่าอากงอยากกินข้าวแช่
ค่ะ
เป็นคนกินอาหารตามฤดูกาลฝากเชฟกอล์ฟนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากบอกคนแถวบ้านด้วยนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
น้องกอล์ฟพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นนักกินมากแต่มีความรู้ในข้าวแช่ต่ำมากคือยังไงคะปกติเขามาด้วยกันเหรอคะเจ้ากระท้อนเสวย
กระท้อนเสวยเนี่ยจะเป็นสูตรลับของที่บ้านเชฟ
อ่า
เพราะว่าเชฟเป็นคนราชบุรีที่บ้านเชฟอะตอนเด็กๆอะก็คือมีต้นกระท้อนอยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นแบบต้นไม้เก่าแก่แล้วคุณแม่เขาก็จะเก็บมาทำเป็นกระท้อนลอยแก้ว
โอ
แล้วก็เข้าตู้ฟรีซไว้พี่ก๊อฟอะก็เลยเอามานำเสนอในรูปแบบใหม่ซึ่งแบบทำให้ดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ยังคงความเป็นต้นตระกูลต้นฉบับของคุณแม่
้ แต่เราได้ขายลิขสิทธิ์นี้ให้กับ Marriott Marquis เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้คือ
สูตรนี้จะตายไปกับเชฟกอล์ฟนะคะ
อันนี้คือหาเชฟบอกเลยว่าทานที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่ห้องอาหารสยามทีรูมเท่านั้นพอแล้วเราเอามาปั่นเป็นตัวบิงซูด้วยแล้วก็มีความหวานซ่อนเปรี้ยวโรยแล้วก็จะโรยหมูฝอยเป็นกรอบๆแล้วก็หอมเจียวแล้วก็
นี่นี่ เฮ้ยดี อ่า เดี๋ยวขอกินมา
on top ด้วยผิวของส้มซ่าเปิดประสบการณ์เปิดประสาทสัมผัสก่อนที่เราจะทานข้าวแช่
อืม นะ ใช่ อ๋ออันนี้เป็นการปรับลิ้นขอรีวิวก่อนเลยอันนี้ดีมากคือแตะลิ้นปุ๊บมันมาเลยแบบมิติเยอะมากดีมากมากมากไม่ได้อวยเลยค่ะเมื่อวานนี้บอกน้องว่าวันนี้จะมากินข้าวแช่มันก็เขียนว่าไอติมกระท้อนอร่อยแล้วก็พูดไป
ใช่ค่ะทำให้แบบ แต่
ไอติมกระท้อนอร่อยแล้วก็พูดไปในแชทไลน์นะคะไอติมกระท้อนอร่อยบอกเอ้ยจะพูดอะไรซ้ำซากรู้แล้วมันต้องเหมือนอยากบอกอร่อยแบบล้านครั้งอะ
ใช่ คือแบบเชฟก็จะบอกว่า
เดี๋ยวจะให้เชฟใช้คำว่าสอนตุ๊กกินข้าวแช่ได้ไหมคะตุ๊กอยากกินแบบถูกต้องอะขอดมหน่อย
ได้ค่ะ เนี่ย คือเราจะใช้
หอมมาก
สารส้มขัดกับข้าว
ขัดยังไงขอโทษนะคะขัดคือเราต้อง
เราก็จะเอา
เอาหยิบมาทีเม็ดเลยละเม็ดเหรอมันขัดยังไงอะ
เราเอา เราใช้มือเราเนี่ยค่ะข้าวกับสารส้มเข้าไปแล้วเราค่อยๆขัดเม็ดข้าวเบาๆเบาๆเลยนะถ้าเราถูแรงเม็ดข้าวเขาก็จะหักก็จะไม่สวยเราต้องเบาๆแล้วข้าวเราก็ต้องใส่ปริมาณกำลังพอดีนะคะถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปก็เวลาเราขัดข้าวก็ไม่ทั่วถึงแล้วก็
อ่าอ่า หูยากเนาะ ขัดไม่ทั่วอีก
ใช่เม็ดข้าวเขาจะได้เงาสวยแล้ว
ต้องขัดให้เงาสวยด้วยเหรอคะถ้าจริงๆแล้วเนี่ยอยากเงาทำไงรู้ไหมคะจริงๆเราใช้ครีมอลิเซ่ครีมน้ำมันมาก็ได้ก็จะได้หน้าเงากระจกแบบนี้นะคะขอ
ใช่ค่ะ
insert ขายของนิดนึง อันนี้ให้ให้ข้าวเงาเพิ่งรู้ว่าข้าวมันต้องขัดอ่ะอันนี้คือไม่มีความรู้เลย
เพราะว่าขัดขัดเสร็จแล้วเราก็ไปหุงแบบเช็ดน้ำอีกนะคะคนคนประมาณเจ็ดถึงสิบนาทีคน
โอ้ แอบแอบชิมข้าวก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกินผิดขั้นตอนอันนี้ชิมได้เลยเวลาชิมเนี่ยเราเราใส่น้ำด้วยไหมหรือกินแต่ข้าว
ได้ค่ะ ใส่น้ำนิดนึง
อ่าอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำเราใช้เป็นน้ำลอยดอกไม้แล้วก็อบควันเทียนให้มีความหอมแต่เนี้ยพิเศษตรงเราเราไม่ได้ใช้แบบกลิ่นสังเคราะห์แต่งเติมเพื่อให้แบบมีแบบอุ๊ยกินเข้าไปแล้วแบบกลิ่นแบบพุ่งแบบแต่ว่าคือเราใช้
อืม ดีอ่ะ บางบางที่มี
ใช่แต่อันเนี้ย
มีเติมได้ใช่ไหม
แต่อันเนี้ยคือใช้กลิ่นแบบจากธรรมชาติทั้งหมดก็คือจะมั่นใจได้เลยว่าแบบคือเราปลอดสารแล้วก็คือใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
ดีอ่ะ ขอโทษนะคะถ้าอาจจะดูเวอร์ enjoy อ่ะเข้าใจแล้วรู้สึกดีมากที่กินแค่ข้าวนะยังไม่กินกลับเลยมันแบบดีอยากจะซดไปเรื่อยๆจนหมดแล้ว
นี่เราทานเสร็จแล้วเราก็จะเลือกกันที่ลูกกะปิ
อืม กินพร้อมข้าว
อันนี้เราใส่เข้าปากไปเลยหนึ่งก็เคี้ยวนิดนึงให้ได้รสสัมผัสแล้วก็ตามด้วยข้าวแล้วอันนี้เราก็แนมอันนี้เราอยากให้แนมเป็นกระชายเพราะว่าถ้าเราแนมกระชายเราก็จะทำให้
อ่า อ่าลองดูนะ อร่อยจริงอร่อยมากเลย
รสชาติเขาดีขึ้นแล้วก็มีความหอมทำให้เสริมรสชาติตัวกระชายที่เป็นดอกไม้ใช่ค่ะค่อยๆหักแล้วก็ชิมเข้าไปค่ะนิดนึง
ไหนคะนี่เหรอคะ อืมกัดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืม
วันนี้เราก็ตามด้วยหมูฝอยก็ได้ค่ะตามชอบเลยอันนี้เราก็
อ๋ออันนี้ไม่ซีเรียสแล้วส่วนใหญ่ทุกอย่างให้ใส่ปากใช่ไหมเห็นไหมเดี๋ยวกินพริก
ใช่ค่ะใส่ปากเลยค่ะ เคี้ยวก่อนให้ได้รสชาติของความหอมนี่เลยค่ะหัวไชโป๊ผัดหวานที่พี่ก๊อฟบอกว่าใช้
อืม อ้าวอ๋อ
จาก บ้านเกิดจากโพธารามค่ะอันนี้ก็จะมี
อ๋องั้นอร่อยอร่อยจริงพี่บัวจริงๆแล้ววิธีกินก็ให้คนใช้นิ้วหยิบเข้าปากอยู่แล้วเหรอคะ
ก็จะมีความหอมเราจะ จริงๆใช้ช้อน
ใช้ช้อนเหรอคะอ๋อโอเคค่ะอร่อยเชฟโป๊ดีมาก
แล้วจะมีความหอมก็เอาไปอบควันเทียนอีกเพราะว่าจะได้มีความหอมแบบหลายมิติในหนึ่งคำเหมือนกันหอมแล้วก็ได้ค่ะมีความหอมแล้วมีความเผ็ดนิดๆกำลังอ่อนๆกำลังพอดีตัดรสกัน
ขมิ้นก็ได้เหรออืม อืมมะม่วงดีอ่ะจริง
มะม่วงเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นกำลังพอดีมีเปรี้ยวอมหวาน
อืม
คือเครื่องเคียงทั้งหมดจะมีความกลมกล่อมและรสชาติกำลังพอดีไม่มีอะไรที่แบบเค็มโดดไปหรือหวานแหลมเกินไป
อืม ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
เวลาทานเนี่ยก็คือจะสามารถตัดรสกันได้ทุกอย่างอันนี้เป็นพริกหยวกสอดไส้
เดี๋ยวนะ ควรไหมคะคนคำเดียวเนาะ
แต่อันนี้ตามสะดวกเราตามชอบเลย
อ่าตามสะดวกก็ได้ค่ะ
ตามชอบ ก็จะมีความ
อืม
หอมของ
อืมหอมเนาะ
หอมไหมคะ
อืมไม่เพราะว่าพอกินเวียนครบแล้วใช่ไหมจากว่าจะเวียนกลับไปอะไรก็เนี่ยมันก็นิดนึงคิดเพราะว่ามันน่ากินมันอร่อยหมดเลยเลยเรื่องไม่ถูกกำลังคิดอยู่ว่าจะเวียนกลับไปอะไรเชฟคงนึกว่าปกติเนี่ยคนกินข้าวแช่ก็จะจบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ อร่อยค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะยังค่ะยังไม่อิ่มเชฟจะอยากให้กินอะไรเอามาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เอามาอีกเลยค่ะเชฟขา
ได้ค่ะ
เอามาเลยค่ะ
หิว หิวอีกรอคนไม่มา
อุ้ยอุ้ยใครอะใครอะนั่นคืออะไรอะจ๊ะเปิดตัวเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เดินเฉยๆไม่เป็นเหรอจ๊ะต้องหมุนตัว
ไม่ไม่เป็น
อีจ๋า
จ๋า
สายจ้ะ
สาย
สายจ้ะเขากินข้าวแช่กันไปแล้วจ้ะ เอาเราสายมาอีกคุณโบสวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะบ้านนี้นะคะนัดไม่เคยพร้อมเพรียงค่ะ แต่เนื่องในวันครอบครัวนะคะแม้ว่าเราจะลามปามเชฟแล้วก็ลามปามบิดาไปมากน้อยแค่ไหนค่ะแต่น้องสาวตัวดีของดิฉันค่ะมีความกตัญญูสูงค่ะอีมีแผนการค่ะเชิญค่ะอี อ๋อไม่พูดเนาะแผนการเราไม่พูด
เห็นอะไร
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดอ๋อ acting อ๋อ acting ไงเชิญเลยค่ะอีวันนี้ก็ค่ะน้องชายตัวดีเอ้ยน้องชายสุดที่รักนะคะแล้วก็หลานๆขาดคุณแม่แล้วก็ขาดหลานๆทั้งสองนะคะเราสองคนนะคะขอเป็นตัวแทนของครอบครัวรักชีพนะคะกราบสวัสดีในวันอ๋อได้สองวันเลยค่ะวันครอบครัวและวันผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ค่ะ
ใครสูงอายุ
เธอแหละ
อ๋อเหรอ ขอบคุณนะลูกเจริญเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะครับขอบคุณครับ น่ารักจังเลยอวยพรให้ช่อง Took To Go มีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์เยอะๆสั่นกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับเอากองออกด้วยทุกตอนนะ
คือเดี๋ยวนะขอถามขอถามจริงๆจากใจเลยขอขอโทษนะคะที่ผ่านขั้นตอนซึ่งคือสนุกจริงๆทำด้วยหัวใจเหมือนเชฟกอล์ฟ
ใช่ อ่า
หรือว่าอยากกิน
อยากกิน อยากกิน
ปกติไม่ค่อยมีอะไรกินหรอที่บ้านเราอ่ะ
ไม่มีอะไรกิน
โอ้ยวันนี้เป็นวันครอบครัวที่ดีมากๆนะคะกลายเป็นว่ายิ่งเราโตนะคะยิ่งเราแก่นะเนี่ยนะคะก็วันครอบครัวก็เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดแล้วก็จะขับเคลื่อนให้เราเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านได้แล้วก็ใช้ชีวิตในโลกใบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจากช่องนะคะดิฉันขอใช้งานครอบครัวนิดนึงขอให้คุณสองคนช่วยประชาสัมพันธ์ช่องให้ดิฉันหน่อยค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับช่อง
อ่ะ
Took To Go
เออกดอะไรบ้าง
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กด
อ่า
กดแชร์และกด subscribe
แชร์กดสั่นกระดิ่งสำคัญที่สุด
และกด
subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
กระดิ่ง กิ้งกิ้งและสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะ
เข้ามาใกล้ๆหน้าอากงเลย
อ่ะมาใกล้ๆหน่อยโอ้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 ย
เห็นไหมอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะ
อ่า
ตึงไหม
อ่า
เปล่งปลั่งสว่างไหมเพราะอะไรลูกสาวให้ของมาใช้อย่าลืมซื้อกันนะ
อ่า อะไรล่ะอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
อลิเซ่กับด็อกเตอร์สปิเลอร์เอ
อ่า อ่านี่ใช้ฟอร์
เออ
อ
เมนอ่าอุ้ย
ใช่ฟอร์แมน ดีมากครับ
เออให้กินให้กินให้กิน
การันตีเลยใครเจออากงตอนนี้อย่าตกใจนะไม่ได้ไปทำอะไรมานะทาครีมอย่างเดียว
อ่า
โอเคครับ
อ่า บ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะคราวหน้า